ชน เส้นพี่น้อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพท มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ พามากินตำซั่วหัวหอยใส่ปูนาดอง ปูนาดองของแพทเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งได้เด้อพี่น้อง มา
มา มาค่ะ
บ่เว้าหลาย แซ่บๆ นำกัน ยาว พูนถาดอีกแล้วพี่น้อง
แม่นวลได้ส้มผักเสี้ยนมานำเด้อจ้าพี่น้องจ้า โอ้ ของโปรด
ฉันเอาปูก่อนแหละ
ฉันขอหน่อย เธอไม่พาฉันทำหลายวัน <laughs> คิดถึงปูมากค่ะ
หอม
ในความหอมของของดอง
นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่ง ชน
ส้มผักเสี้ยน
มัน พี่น้องว่ามันปูเด้อ บ่แม่นไข่ปู ซุมนี้ไข่ปู ไข่ปู
น้องแพทย์นะจ้าพี่น้องจ้า พาแม่นวลอื่น <laughs> มันก็เลยหลงไปนำเลย พี่น้องมันก็บอกเฮาคือเก่า ปูหอมมากจ้ะ ตำใส่ส้มตำ ไม่ผิดหวังเลย
แบบ
มาค่ะ ขาดบ่ได้ ส้มผักเสี้ยน กินข้าวไปเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันจ้า
เส้นข้าวปุ้นอยู่ข้างล่าง มึง เส้นพี่น้อง ยมมันเนี่ย
ดอกกระเจียวก็มีจ้ะ
แซ่บ ส้มผักเสี้ยนของโปรด
หาปู มันปูจ้ะพี่น้องจ้ะ มันปู มันมาก
มีปัญหา ฝาแตกฝาหยังเคลมได้ น้ำดำน้ำขุ่นเคลมได้เด้อพี่น้อง
จ้ะ สั่งได้เลยจ้ะ ช่องกินกับแพทนะคะ ไข่เวียดนามระยะ 2 ช่องกินกับแพทจ้ะ ปูนาดอง เดี๋ยวพี่น้องก็ถาม สั่งได้ทางช่องไหนคะน้องแพท
ช่องเราเลยค่ะ รับประกันความแซ่บ
ช่องกินกับแพทจ้า ทำยังไงคะพี่น้องคะ
สายตำมันต้องมีปูนานะพี่น้อง
น้องใหม่
มื้อคืนบ่มีแนวกินกะจ้ำอีกะปูกับข้าว
คือจ้ำดองปู แซ่บเลยจ้ะ มัน หัวหอย กรุบดีดีจ้ะ จะต่อ มาค่ะพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆด้วยกันเช่นเดิมจ้ะ มาค่ะ ต้มผักเสี้ยน แต่กี้ปลูกผักนำสวนเนาะ ผักบัว ต้นหอมนี่แหละจ้ะ อีสานเพิ่นเอิ้นต้นผักบัวเนาะ ปลูกผักบัว ก็คือต้นหอม แล้วผักเสี้ยนมันขึ้นนำสวนผัก ไปเก็บมาคั้นส้ม แซ่บ ไปเจียวสด กะปูไปใส่ไหนคือบ่เห็น แม่คือกินสองโต
แค่ก็ได้กินสอง
เธอใส่หน่อย
ว่ามันเต็มครกแล้วได้ใส่
หัวใจคือกะปู เธอใส่ให้ฉันแค่
นี่ อ่ะดอง
นี่เหรอ มื้อนี้อุตส่าห์กำชับว่าใส่ปูเด้อ อยากมาว่านเธอลืมไหมจ้ะ มัน บ้านน้องแพนลืมใส่ มันจ้ะ มัน
ว่าเต็มครกแล้วก็เลยพอ
มัน น้องจ๋า
อ่ะนี่
ส้มผักเสี้ยนสิเบิดถ้วยละมัน กินกับอันตำปู ตำดองปู มันปู แซ่บแฮง หอมห่วยห่วยจ้ะ หอมกะปูดอง อ่ะ กินน้ำอยู่
คนละครึ่งบ่
เออ ถ้ากินบ่มาม กินบ่สุภาพ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ๋า มักใส่มือจ้า สองแม่ลูกคู่นี่ <laughs> มันแซ่บ
ซดเอาเลย
สะตอ มะเขือเทศ หอย
คำใหญ่ๆ
ลวกผักกันจองก็มีเด้อจ้ะ แต่ว่าแซ่บส้มผักเสี้ยน เส้น หาเส้นเนาะ สายเส้น ชอบเส้น ต้มผักเสี้ยนเบิดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะถ้วยเปล่า
ถุงหนึ่งเบิดเลยบ่
หนึ่งถุงหมดไปเลย หน่อไม้ อ่อนๆ สะตอนะน้องแพะ หาสะตอ สะตอ นะ มุมจะค่ำนะพี่น้องจ๋า อื้อหือ ผักกรอบๆ ซดน้ำนะ อื้อหือ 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 สุดยอด แซ่บ อื้อได้ อื้อเอา
จะค่ำก่อน
เอา แต่ดอกกระเจียว
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะ ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้าผู้ใดถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องจ๋า สำหรับปูกับไข่แพทขายเด้อจ้า ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักเพจแพทได้เด้อจ้า มื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ